เวสะมุสะ เวสะมุสะไอ เวสะมุสะเวสะมุสะไอเวสะมุสะเวสะมุสะไอ ออกไหม มาจากไหนผีเวสะมุสะออกไหมเวสะมุสะเวสะมุสะไอ ไอ เวสะมุสะเวสะมุสะเวสะมุสะไอ ออกไหมเฮ้ยลงไหม เอาเฮ้ย ไป ไป ไปมาจากไหน ออกไป ไปมาจากไหนผี เฮ้ยเฮ้ยยังไง เฮ้ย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 สัพพะโหวุธังสัพพะโหวุธังไปหมดแล้วเวสะอุสะเวสะอุสะ
โอ้ยเจ็บ
ก่อนปล่อยก่อนนะยังยังยังเพิ่งแค่ยกแรก ออกกูรู้แล้วผี กูรู้แล้วผี
ครับผมก็เคยนั่นแหละแปลกๆบ่อย
อ่าแล้วมึงนอนกับผีมากี่ปีแล้วเนี่ยกี่กี่เดือนแล้ว
สิบปีเลย
สิบปีโอ้เย็ดเป็ดสิบปีนอนกับผี มึงแทบจะเป็นตัวแทบจะแดกในแล้วมึงนี้ฮะ
เขาชอบไปรับของอะไรแม่พาไปรับหมดทุกอย่าง
ใจเย็นนะ คือมึงจำไว้ว่าในการที่ไปแต่ละสำนักสำนักทรงอะไรต่างๆเนี่ยนะมันจะมี สิ่งที่ดีและไม่ดีสิ่งไม่ดีคือผีไตโหงที่รับมาโดยไม่รู้ตัวแล้วผีไตโหงเขาอยู่กับมึง ถ้าไปหาเขาดีแต่ถ้าเกิดออกจากเขาแล้วแม่งแย่พวกนี้เขาเรียกเลี้ยงไข้ธรรมดา
อืมมันสั่นอ่ะ
เอายังไม่จบมึงไปรับอะไรมามั่งกูไม่รู้เหมือนกันละ
ไปรับ วัดป่า เป็น
อืม ชาตัว
วิญญาณในในศพ
วิญญาณด้วยมึงอย่าไปรับซีซัวของเนี่ย ถ้าไม่เจ๋งมันขุนกวีห้ามไปรับเด็ดขาดแล้วว่ะ
เนี่ยไปรับมา
หนูว่าแล้วไงแบบ มันแปลกๆอะคือแบบ
วันพระใหญ่มันจะจะหนักเลย
พวกนี้คือถ้ามันไม่ได้แดกมันก็แดกเรา
ชาหมดเลย
มันก็กินเรามันก็คุมเรา มันจะคุมเราอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งปั๊บเนี่ยเมื่อมันคุมเราได้เสร็จปั๊บเนี่ย มันก็พาเราไปตายบางทีเกิดการหลงรักกันกับวิญญาณผู้ชายอย่างเงี้ยรักอยากเอาไปอยู่ด้วยก็ไปครองรักกันรูปแบบของวิญญาณ ปกติ
ไม่อะไรอ่ะหนูก็เลยคือคือเคยเป็นอย่างนี้แล้วก็เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไรที่มันเข้า
เออตอนนี้ตอนนี้รู้แล้วเนาะอย่าไปรับอะไรมากมายแล้ว
อ่ะ
มึงเชื่อผัวมั้งผัวได้เตือนไหม เตือนแต่ไม่ฟังผัว
ไม่รู้ยังไง
เอออีห่า บางอย่างเชื่อผัวก็ได้ดีนะครับเมียครับนะไม่ใช่ด่าเดียวชิบหายเมียเนี่ยเจอผัวไม่ได้นี่ไม่รู้เป็นห่าชอบด่าที่ผัวอย่างเดียว เนี่ย เอาเอาธูปไหมเขาหน่อย อธิษฐานอีกทีนะกูจะเอาให้หมดโอเคถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าหมดไม่หมดก็พรุ่งนี้มาช่วยอีกรอบนึงได้ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วมันจะหายนะ